เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โกงนี่หว่า โกงแบบนี้ไม่มีแรงแน่เลยเนี่ย แรงหมดแล้วเหรอ ฮะ คิรินแรงหมดแล้วเหรอ เอาใหม่ดิ ช้าๆ ไง มีนิดหน่อย <laughs> เอาใหม่
나 힘이 많이 세서 한 손 할 수 있어. 엄마는 두 손 할 수 있지.
เออ ออม่าใช้นิ้วชี้ คิรินอ่ะใช้ข้างหนึ่งใช่ไหม ออม่าใช้แค่นิ้วชี้
นิ้วชี้
อ๋อ นิ้วชี้เหรอ นิ้วชี้ทำเหรอ
운동만 열심히 해야지. 우와.
เสร็จยัง อุนดงเสร็จยัง
애기 태국말도 하고 한국말도 해요.
แน่
와, 좋겠네요.
อ้าว อ้าว อุนดง
우와.
อ้าว <laughs> พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะ วันนี้ไม่ป่วยแล้ว ไป เอาไปเก็บได้ยัง เสร็จยัง ขึ้นไปข้างในไม่ได้นะลูก สาม สี่ ไหนมีกล้ามไหม
기다려봐.
ว้าว
기다려봐.
ว้าว กล้ามใหญ่เบ้อเร่อเลย อู้
오, 크다.